มาแล้วพลังมาแล้ว
แม่งวายโดนซะไอ้เหี้ย
มาดิมาให้หมดเลยพวกมึงอ่ะ
มิกเอามาเอามาฆ่ามันฆ่ามัน
เฮียมัดรวมมาเลย โอ้
นิดเดียว
มัน
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
My punches are faster than lightning.
จะรอดไหมเนี่ย อาชี จากจริง ฉี่ใช้รูนตีไวหรือเปล่ารูนฉี่ผมเปิดให้ดูนะใช้รูนนี้เลยแล้วอย่าไปบอกใครเขาล่ะ เจาะกรอบ 85.6 ต้องจุด6นะจุด6มันจะเป็นเลข สำหรับคนจีนน่ะเลข6มันจะเป็นเลขมงคล
นำโชคนำโชค
ใช่ใช่ใช่ เงียบไปแล้วล่าสุด ที่นี่จะเอาเหรอฮะวันเดอร์ วูแมน สัตว์กอบกู้โลกไม่ดูรุ่น
ตายแน่แครี่
สัตว์เอ้ย
ตาย
Sometimes life is difficult.
เปิดบ้าน
เฮ้ย อะไรอะไร
วันเดอร์ฟิกเกอร์ครับน้องๆ3 นาทีจ้า
โอ้
คนเล่นป่าเนี่ย
ย โอ้ย ตายเฉย
เฮ้ยกูตายเฮีย
หมอจะ
ขอโทษโอ้
โอ้
กูไม่มีโดดไอ้เหี้ยกูไปเล่นเฮ้ยกูนึกว่ามันจะตกใจ
I don't care for fame.
ฟอเรน
อยู่เนี่ย
ฝากดูบัฟฟ้าศัตรูที
โอเควันเดอร์วูแมนยังไงก็ตายครับ ขอร้องแหละมาทางนี้เถอะโอ้โหเชย
ระวังระวัง
ชินี่
กันให้กันให้
ติดแล้วติดแล้วไอ้มิก
โอ้โทษว่ะเพื่อน กูตัดให้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มิกฟิล์มอยู่นี่ฟิล์มอยู่นี่
ตายตายอยู่แล้วเชื่อไหมทำไมกูวิ่งช้าจังวะ
โอ้โหฟิล์มอยู่นี่ เคลียร์คลิปเถอะถ้าตรงนั้นน่ะโอ้โห
โอ้โหไม่ได้เอาแค่บูคิดนี่เอาชีวิตด้วยสัตว์
ไอตีไปยังไหมตีไปยัง
เนี่ยติดแล้วเนี่ย ทำไมกูวิ่งช้าจังวะ
ไอสัตว์เอาเพื่อนกูมาดิ
สวยสวยเล่นแม่งเลยเฮียโดนใจแม่งวายโดนซะไอ้เฮีย
มาดิสัตว์มาดิกูมาแล้วพลังกูมาแล้ว
แม่งกูก็ไปเอาฮาตัวเดียวมึงเอากูเยอะเลยแม่งรอด่ามึงนานแล้วไอ้สัตว์
สัตว์
เมดมันไปเมดมันไป ไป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 
มาดิมาให้หมดเลยพวกมึงอ่ะ
มิกเอามาเอามาฆ่ามันฆ่ามัน
เฮียมัดรวมมาเลย โอ้
นิดเดียว
Nice.
เฮียกระจอกบอกเจ๋งไอ้พวกนี้นึกว่าแน่ที่ไหนได้นิ่ม
เอาแม่งเลยเอาแม่งเลยอ่ะ
ไม่ค่อยอยากจะโชว์หรอกแต่เขาหาว่าคุยผมไม่ใช่เป็นคนขี้คุยอยู่แล้วด้วย
อุ้ยมันล็อกฟิล์มอ่ะ
หิวเลส
เอามันไปทีสิ
มันช่วยหน่อยได้ไหมช่วยหน่อยได้ไหม
นี่พี่จะช่วยยังไง
ไกลว่ะ
เฮ้ยไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้ว
มาเอาบาดัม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 
มันสี่เลยนะ
บาดัมเจ็บ
มิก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 ตายตายตาย
มาแก๊กกูยังฮกไม่โดนเลย เฮ้ย
อุ้ย
นี่ไงหลุดเหรอมึงอ่ะ
ทำไมมันดูดไม่ได้อะ
ผมไร้ความปาณีอยู่แล้ว
ต้องพิมพ์ก่อนพิมพ์เป็น
ไม่ไหวละไม่ไหวมึงนะไอ้เหี้ยนี่
ไม่กูก็ไม่ไหวแล้วนะมอส
<laughs> แบกไม่ไหวแล้ว
<laughs> อุ้ยโห ผลักไม่โดน
I must carry on
ฟอเรนฟอเรนช่วยด้วยช่วยด้วยฆ่ามันทีใครก็ได้ฆ่ามันที
my ancestors' legacy.
เฮ้ยเพื่อนไม่บังให้ด้วยฟอเรนบอกกูแบกขนาดนี้ไม่บังให้กู
ลังเล ไม่รู้จะผลักใครก่อนดีถึงจะเปลี่ยนไฟได้
ก็เลยไม่ผลักแม่งเลยละกัน
ผลักลมซะ เฮียอยู่กันเป็นร้อย
นี่ฟอเรนนี่ทำ
But right now, I need it to feed my family.
ตึงจัดเลยนะสัส เฮ้ย
เฮ้ย
เฮียลิมิกทำตึงกว่า
เฮ้ยไม่เอากูไม่เอา สวย
เออดูมิกฆ่ามัน ตายไหม
เอาดิอันนี้กูตึงอ้โหเอ้ยไม่มีตึงต่อกูเลยเนี่ยมวนต่อมวน
ตายเหรอ แค่นี้มันมาลำอีกแล้วพิมพ์ฟิกหนีแล้วไม่ไหว นี่ขนาดฟิ
เอามัน
กหนีแล้ว
โอ้
อุ้ยจะตายแทนนั่นน่ะ
โอ้โอ้โอ้
Must carry on
โอ้โอ้โอ้
my ancestors' legacy.
ขออนุญาตกับ
มิกฆ่าฟอร์เรนสักทีที่
โอ้แม่งเอ้ย กูโดนติดตายจะลุส
มิกตายนั่นน่ะ
อียา
โอ้ย
ไอ้แก๊กไอ้
แก๊สมันจะดึงวันเดอร์มาให้ด้วยเมื่อกี้
ขอบใจมากเลยทุกคนหยุดหยุดและยืนไว้อะไรอะแก๊กกูหน่อยกูคิดถึงเลยโอมามอสเนี่ยมึงไม่ได้ดูเลยเหรอ
อุ้ยนี่ไง
กูอยากให้กูเลย support เขาเล่นกันยังไง
โอ้ไม่มีพันนิด
I must carry on my ancestors' legacy.
มีแค่ให้มันมาได้กูไม่มีพันนิด
นี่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 เร็วๆจะได้แล้ว บ้าน
โอ้กูกระโดดข้ามแล้วกูยังโดนอีกเหรอเนี่ย
โอ้ยจะได้
ยังโดนหุบ
ถอย
ยี่นี่แม่งเอากูจริง
พยายามแล้ว กูพยายาม
ยี่นี่แม่งเอากูจริงไอ้
กูจะพยายามเองมอสมึงจะ ยังไงตูเลนก็เกิดอยู่แล้วมึง
ขอเวลาแป๊บนึงขอเวลาแป๊บนึง
เฮ้ย ขอร้องฟอร์เรนตัวเดียวหลุดมาดิแบบเดินแบบจะโชว์อ่ะ
นี่ไงเดี๋ยวกูไปโง่เดี๋ยวกูไปโง่ให้
Sometimes,
อย่าให้มันไอติมานะอย่าให้มันโง่ไอติใส่มึงมานะ
life is difficult.
เฮ้ยมันมา
เฮ้ยมิกมันตี
กูแอบ
แล้ว
ว่ะมันตี
อย่ามา
มา
ยาก
อยู่กูอย่ามาอยู่กูมันตีย่า
แล้ว มันมาแล้ว ช่วยหน่อยช่วยหน่อย มิกมันล้ำมัน้ล้ำ
เฮ ย
กูไปแล้ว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 
สวยกูโดนหุบกูโดนหุบ
ตายแล้วหนึ่ง คีบเข้าไหมอ่ะ
เข้า
เข้า
แต่มันจะ skill ใส่ย่า
I must carry on my ancestors'
ฟอเรนกำลัง
โอ้ไม่ตายเฮียจน
legacy.
ฟอเรนมันกำลังเดินมานะ เฮ้ยชิบหายแล้ว นี่คือกลัว
อุ้ยมันไม่ตายอ่ะกูก็กลัว
เฮ้ยพี่ต่อดอกไอ้สัตว์มันจะกู
ยาย ยายยายอย่ามายุ่งกับกู
ไอ้บอสไปบอสไอ้บอสไป4 วิมอสบอส
ไปสัตว์มัจจุราชวิ่ง
4 วิ4 วิ อุ้ย
เฮ้ยมี skill ป่ะมี Oh my god skill ป่ะ มา
สวยสวย ไปเถอะไปเถอะ
The way of the fist
มาเลยมา
is fluid.
เอ้ยมาอีกแล้วอะไรเนี่ยเฮ้ยฟิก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 หุบแล้วหุบแล้วมั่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 วมิกมิกมั่วมั่วมั่วมาบ้านงานมั่วบ้าน
เคเคเค ฟอร์เรนฟอร์เรนนะฟอร์เรนนะอย่าวางนะฟอร์เรนมาฟอร์เรนมากูเห็นแล้ว
มาก
ไอ้ติบไอ้มั่ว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 
เอ้ยพอเลยมั่วพอเลยมั่วพอเลยมั่วมั่วบ้านงานมั่วบ้านงานมั่วบ้านงาน
เข้า
An argument.
โอ้
เข้ามันเข้ามัน
เอามาหน่อยเอามาหน่อย
อีกนิดเดียวมันจะตายแล้วจะตายแล้วจะตาย
ไอ้บอสไอ้ตีไอ้ตี
3วิ 3วิ3วิ3
แล้ว
ฟิกยกยกยก
วิ3 วิ
เร็วๆไอ้โง่ที่มันตามบีบช่วยด้วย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 
เอาไปทัก โอ้กูบอกเลยมาแล้วบอกเลยมาแล้ว เหี้ย
โอ้ยจ็อกเกอร์เร็วๆ
บอกเลยมาแล้ว
ไอ้เหี้ยเร็วๆ
มันจะตายแล้ว
แรงกว่านี้ด็อกเตอร์โอเค
เออ
เอ้ยไอ้ที่นี่บอส
Need to show you the way of the fist.
เฮ้ย
ได้อยู่ได้อยู่มันหมดมันหมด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 มาอยู่มาอยู่มาอยู่ มาอยู่มาอยู่มาอยู่
เข้าคลิปเข้า
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวไปฟิล์มไปเล่นฟิล์มไปเล่นไปเล่นไปเล่น โอเคไม่มีอะไรแล้ว
เราจะเอาไหม
I don't care for fame,
อยากได้อยู่
but right now I need it to feed my
เอ้ยต้องเอา
เฮ้ยสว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 ย
เฮ้ยสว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 ยไม่ได้ฆ่ามัน
ได้
พอเล่นแถวนี้แหละดักเผื่อ
แล้วได้แล้วได้แล้วฟอเรนโพ
เฮ้ยนั่นไงฟอเรน
กูว่าแล้วพอเล่นแถวนี้พอเล่นแถวนี้พอเล่นแถวนี้
มานี่มานี่มาช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ไอ้ตีไปยังมัน
เอามาเอามา
ช่วยหน่อย
เอามาตายสัตว์เป็นไงมึงไอ้เหี้ยสมหน้าสัตว์ กูรอมานานแล้ว
ตาย
รอมานานแล้วเวลาที่พวกมึงตายอ่ะกูได้เสียงดังบ้าง
<laughs> แบบว่า ชมมึงมานานแล้วกูขอด่าบ้าง อันนี้เขาเรียกว่าฮุกล็อกเชิงตายหาหมดอย่างนี้
โอ้ย โอ้ยเฮีย
สัตว์เอ้ยกูโดนหุบ กูโดนหุบ
ไอ้มิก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 
กูโดนหุบ
ออกมาได้ปะ
ฟอเรนเกิด บิ๊ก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 หนีเลยหนีเลยไปเลย เร็วมันจะตามทันแล้ว
เชื่อใจแบบ 100% เหรอ
แม่งเอ้ยแม่งถือกระจังวะ
ไหวอยู่กูยังไหวอยู่
ไหวอยู่ใช่ไหมเคไหวอยู่ไม่ใช่ได้อยู่ใช่ไหมคือไหวอยู่
ไหวอยู่ไหวอยู่ ไหวไหวเลยไหวเลย
โอ้มันแดดอยู่นี่ เฮ้ยสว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 ย
โอ้ฟอเรนอยู่นู่น
อยากกระวางหม้อบักเห็นกูแท้ๆมันยังวิ่งเข้ามาไอ้นี่นักทหารเก่าไม่กลัวความตาย
ไอ้มีไปโซนย่านกหน่อยไปโซนย่านกมันมาแล้ว
ฟอเรนฟอเรนมา
อย่าให้กูตายอย่าให้กูตายอย่าให้กูตายโอเคกูตายแล้ว
ตายแล้ว
มอสอย่าคิดชีวิตมอสอชีวิต
พี่ตายพี่ตาย
ไม่เป็นไรเราชนะได้นะ
ฝากกดไลค์ให้ผมหน่อยนะใครที่เข้ามาใหม่นะครับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์นะแวะไปกดไลค์ให้ผมหน่อย
นู่นไอ้ฟอร์เรน
กดไลค์ปุ๊บกันบ้านได้ปั๊บ
ยังไม่ปล่อยเลย
เฮ้ย
Family first.
แกหุบไปแล้วแกหุบเล่นไปแล้วแกหุบเล่นไปแล้ว เฮ้ยดึงสวยดึงสวย
กูเจ็บกูเจ็บกูเจ็บมันไหลมันไหลมอสไอ้มอสถอย
อุ้ยฟิ ตายอีกแล้วฟิตายแล้วช่วยด้วยช่วยด้วยไม่ตายไม่ตาย
โอ้ยโอ้ยมันโถมกลับแก๊กตาย
โอ้ ข้างบนหมาม่วงหมาม่วง
I don't care for fame, but right
ให้
ป้อมบน
now I
มันไปเถอะให้มันไป
จะแตก อ่ะ
need it to feed my family.
เถอะต่อไอ้ ป้อมเนี้ยให้มันไปเถอะ และดู
โอ้ก่อนมาแล้วแบบเลือดเต็ม
11 วิแห่งปาฏิหาริย์
โอ้เลือดกูก็รีช้าอยู่แล้วมึงก็ยังจะลงมาอีกมึงยังจะซ้ำให้มันช้ากว่าเดิมอีก
ที่นี่คนล้มไม่ชอบซ้ำนะฝั่งนู้นน้ำใจไม่มีไม่มีใครอยากเล่นกับมึงหรอก
ไอ้นี่ ไหวอยู่ไหวอยู่แผ่นนี้โดนสามทางก็พลิกได้ถ้าได้ก๊อต
ได้บอบ
ตามมา
เรา
ได้สามทางแล้วแม่งได้ก๊อตอีกก็คือไม่ต้องเล่นแล้ว
สามทางไม่กลัวเราจะได้ก๊อตยังไงครับ
แกออกเปิดตาไปเดินไม่ได้เลย เฮ้ยมันล้างแล้ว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 
มันใช่มันล้างแล้ว
I don't care for fame,
นาทีครึ่ง นาทีครึ่ง
but right now I need it.
ไอ้ล้ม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 
ไอ้ตายตายตายเมียตายเมียตาย
เกิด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 
เล่นมันเล่นมันสวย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 เมียมันตายไม่ใช่อะไรไอ้นี่ใครเนี่ยวันเดอร์ตายเฮีย
เอ้ย offlane offlane
ดาร์กดาร์กดาร์กออกมาแล้ว
อะไร
ดักได้ต่อได้ต่อเอ้ยตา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 ย
ไปเออไปที่มันหนึ่งเลือดอยู่ไปอยู่
เอลสูตายดาร์กดาร์ก
ตายตาย
อ่ะพลิก
แล้วตายแล้วตายสามแล้ว
พลิกพลิกอย่างนี้พลิก ไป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 
ป้าป้าป้าฟอเรนฟอเรน
มัน
เฮ้ยเอา dark เอา dark
ดัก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  มันน่าจะไปดันล่างว่ะมิกเตรียมวับเลย
เดี๋ยวต้องรีบไอ้รีบเอาไอ้นี่
ได้ มีแต่กูเท่านั้นที่จะ สู้กับมันสูสี
เฮ้ยมัน
โอ้โหแม่งยังมีคนบังเอ้ยตายสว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 ย
เฮ้ยมันตายตายตาย ตาย
ไอ้ม่วงมาสองตัวไอ้ม่วงสองตัว
เมย์มันตายเมย์มันจะตายเมย์สวยเมย์ตายเมย์ตายเมย์มันตาย
ฟอเรนเกิดฟอเรนเกิดฟอเรนลับฟอเรนลับ
ตีป้อมกูตีแต่ป้อม
ตีป้อมตีป้อมตีป้อม
วอฟอร์เรนคาบอ
แล้วกูดึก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 
ฟอร์เรนคาบอ โอ้ฟอร์เรนคาบอไปไหนอะ
โอ้
My punches are faster than lightning.
พร้อมพร้อมพร้อม
เจมเยี่ยม ตานี้ก็รอดไปอีกตาหนึ่งนะครับผมแหมโชคดีนี้ว่าได้พลังกล้ามเนื้อฉี่ของเราเข้าไป